รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Voice TV ร่วมกับ Jenny Food เสนอ อโรคา Life
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ อโรคา Life ทางช่อง Voice TV นะคะ อยู่กับลิซ่าอลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยค่ะ รายการวาไรตี้ที่เอาใจคนรักสุขภาพ เพราะเราอยากเห็นคุณสุขภาพดีห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ วันนี้เนื้อหารายการของเรายังอัดแน่นอีกเช่นเคยนะคะ เคล็ดลับเพื่อสุขภาพช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะลิซ่ามีข้อมูลโภชนาการของแอปเปิลค่ะมาฝากกันผลไม้ที่เราชอบทานกันนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย แล้วก็แอปเปิลแต่ละสีก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ต้องห้ามพลาดในช่วงแรกของรายการค่ะ และช่วงที่ 2 ผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะเขามีปัญหาก็คือไม่สามารถที่จะขับรถ หรือว่าเดินเหินเป็นปกติได้ค่ะ เกิดอะไรกับคุณพี่ท่านนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกัน และช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เราจะพูดคุยกันกับหัวหน้าศูนย์นวัตกรรมนรีเวชผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดส่องกล้องค่ะ จะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงแนวทางการรักษาโรคทางนรีเวชในปัจจุบันว่ามีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ที่สำคัญใครที่มีปัญหาโรคกับผู้หญิงต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถที่จะผ่าตัดได้ด้วยแผลเล็กเรียกว่าเจ็บน้อยแล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นน้อยอีกด้วย ห้ามพลาดช่วงต่างๆของรายการเลยนะคะ
ช่วงเคล็ดลับสุขภาพ
แอปเปิลผลไม้ที่มากด้วยคุณประโยชน์และก็หลากหลายสีสันนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยจะมีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมในช่วงเคล็ดลับสุขภาพกันเลยค่ะ
แอปเปิลผลไม้ขึ้นชื่อเรื่องของรสชาติความอร่อยค่ะ เปลือกสีสดน่าทาน เนื้อในหวานหอมกรอบ แถมยังเปี่ยมด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุที่มีความสำคัญอย่างมากต่อร่างกาย ประโยชน์จากแอปเปิลนั้นมีผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะแอปเปิลนั้นช่วยควบคุมคอเลสเตอรอล เพราะว่าในผลแอปเปิลนะคะมีสารเพคติน ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายของเรา นอกจากนี้ยังช่วยรักษาสุขภาพหัวใจ หลอดเลือดและลดคอเลสเตอรอล เพราะแอปเปิลนั้นเต็มไปด้วยน้ำและเส้นใยซึ่งไม่ได้เพิ่มคอเลสเตอรอลในตัว แถมเป็นตัวช่วยลดและควบคุมคอเลสเตอรอลจากอาหารอื่น ๆ ที่คุณทานเข้าไปได้ คนที่ทานแอปเปิลวันละ 2 ผล จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ประมาณ 16% เลยนะคะแอปเปิลช่วยป้องกันมะเร็ง ผลการศึกษาและวิจัยหนึ่งเขาได้แสดงให้เห็นว่าการทานแอปเปิลสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งตับ และที่น่าสนใจก็คือผิวหรือเปลือกของแอปเปิลมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากเลยนะคะ เพราะมีสารฟลาโวนอยด์สูง สารนี้ทำหน้าที่เป็นตัวล้างพิษที่มีอยู่อย่างอุดมในเปลือกของแอปเปิลช่วยป้องกันโมเลกุลหรืออนุมูลอิสระไม่ให้ทำอันตรายเนื้อเยื่อ และยังยับยั้งอาการตั้งต้นของโรค และการเติบโตกับขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วของเซลล์อีกด้วยค่ะ แอปเปิลที่เราเห็นตามท้องตลาดนั้นมีทั้งชนิดที่เปลือกแดง ชมพู เหลือง และเขียวนะคะ ซึ่งแอปเปิลแต่ละสีก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ แอปเปิลสีแดง เป็นแอปเปิลสายพันธุ์ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระนี้จะมีอยู่มากบนเปลือกสีแดงของแอปเปิล แอปเปิลสีแดงมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระมากเทียบเท่ากับวิตามินซีถึง 1,500 มิลลิกรัมค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จะไปทำหน้าที่ขัดขวางการเติบโตของเซลล์มะเร็งในร่างกาย รวมทั้งมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ ช่วยลดการเกิดริ้วรอยบนใบหน้าให้ดูอ่อนวัยขึ้นได้อีกด้วยค่ะ แอปเปิลสีชมพู แอปเปิลสีชมพูมีปริมาณวิตามินซีสูงถึง1 ใน 4 ของปริมาณวิตามินซีที่เราควรได้รับต่อวันค่ะ แอปเปิลยังมีสารช่วยยับยั้งฝ้าตามผิวบนใบหน้าได้ เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลผิวพรรณความงาม แอปเปิลสีชมพูช่วยชะลอความแก่ค่ะ มีประโยชน์กับคนที่มีเลือดออกตามไรฟัน เพราะช่วยบำรุงดูแลรักษาเหงือก ช่วยลดไข้ อาการอักเสบ และทำให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรงขึ้นค่ะ แอปเปิลสีเหลือง แอปเปิลสีเหลืองไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยนักในไทยนะคะ แอปเปิลสีเหลืองที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถช่วยลดอัตราความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง โรคต้อกระจก และหลอดเลือดหัวใจ แอปเปิลสีเหลืองยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เช่นช่วยล้างสารพิษออกจากตับค่ะ แอปเปิลสีเขียว เป็นแอปเปิลที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดค่ะ ในบรรดาแอปเปิลทั้ง 4 สี เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นอกจากจะช่วยลดความอ้วนแล้ว ในแอปเปิลสีเขียวยังมีวิตามิน แร่ธาตุและใยอาหารสูง สามารถช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นไปได้ดีขึ้น ที่สำคัญแอปเปิลเขียวยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่สามารถป้องกันโรคมะเร็ง พร้อมเสริมสร้างผิวพรรณให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
แหมได้ฟังแบบนี้นะคะ คุณประโยชน์เยอะมากจริงๆสำหรับผลไม้อย่างแอปเปิลคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ทานอาหารให้หลากหลาย แล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็เลือกทานผักผลไม้ด้วยจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าลิซ่ามีเคล็ดลับเพื่อสุขภาพอะไรเด็ดๆมาฝากกันห้ามพลาดเลยนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้าผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะเขามีอาการมือชาค่ะจากการที่ทำงานหนักจนเกินไปถึงขั้นขับรถ หรือว่าเดินไม่เป็นปกติเลยนะคะ อาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด กลับเข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพในรายการอโรคา Life นะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวชีวิตของคุณสุชาติค่ะ ที่ทำงานหนักจนไม่ดูแลตัวเองนะคะ ถึงขั้นมือชา เวลาที่จะขับรถยกของหรือว่าจะเดินนี่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเป็นปกติเลยค่ะ อาการเหล่านี้สามารถทำให้ดีขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ ช่วงเรื่องจริงเปิดใจ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราจะมาพบกับผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพให้เราฟัง ซึ่งผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ คือคุณสุชาติอายุ 45 ปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร คุณสุชาติประสบกับโรคอะไรอยู่ ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่สุชาติวงเป่งครับ
โอเคพี่สุชาติวงเปงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับ 45 ปีครับ
45 ปีพี่สุชาติทำอาชีพอะไรเอ่ย
ครับ ค้าขายครับเกี่ยวกับพลาสติกครับผม
เกี่ยวกับพลาสติก
ครับขับรถยกของส่งของพวกนี้ครับ
อืม
ครับ
แล้วไม่สบายที่พี่สุชาติบอกตัวเองไม่สบายใช่ไหมคะ
ไม่สบายครับ
ไม่สบายเป็นอะไรคะ
มันช่วงนั้นก็คือเท้าชาครับมือชาหมดเลยอะครับ
มันชาหนักถึงขั้นไหนคะไม่รู้สึกตัวจิ้มไปไม่เจ็บหรือยังไง
โอ้โห จิ้มไม่เจ็บแล้วครับผม ก็รักษาโรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์พอหมอก็ว่า เป็นดูกทับเส้นนะครับ
อืมเป็นกระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหมคะ
ครับเส้นประสาท
เป็นทับเส้นประสาทช่วงไหนคะ
ช่วงคอครับ ช่วง คอก็ลงสันหลังครับ
อืมเป็นเองเหรอคะหรือว่าเป็นเพราะเราทำงานหนักยกของหรืออะไรอย่างนี้
เป็นเอง คงจะมีส่วนครับ คือไม่ได้พักผ่อน
อืม
หมอว่า ดูกตัวนี้ไปทับ เส้นเลือดเส้นประสาทตรงนี้ทำให้เท้าชาตีนชา
โรคที่คุณสุชาติเป็นนั้นคือโรคกระดูกทับเส้นประสาท ส่งผลให้เกิดอาการเท้าชา มือชา สร้างความลำบากให้กับคุณสุชาติ และส่งผลต่อการทำงานอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ยังทำงานได้อยู่ไหมอาการที่ปวดเท้าปวดมือ
แต่ขับรถได้แต่ทำงานหนักไม่ยกอะไรไม่ไหวแล้วครับ ครับ
ก็คือทำได้แต่ไม่สะดวก
ครับ
แล้วเรายังเดินคล่องเหมือนเดิมไหมคะ
เดิน ก็คล่องบ้างไม่คล่องบ้างครับ มันเดินไปมันก็ เหมือนในคนพิการอ่ะ
อืม
เดินไปก็เซไปเซมาไงครับผม มันถึงขั้นนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
ไม่ใช่ก็ตัดสินใจว่า จะผ่าหรือไม่ผ่าดีหมอก็แนะนำให้ผ่า
ค่ะ
ก็ใช้เงินประมาณ150,000
อืม
หมอก็บอก
ค่ะ
พี่ชาก็ถามว่า ถ้าผมพิการขึ้นมาแล้วหมอจะทำไงอ่ะ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะหมอว่าถ้าไม่ดีผมลาออกหมอเลยผมเป็นหมอใหญ่ผมไม่คุ้มกับ ที่ผมเรียนมาเงี้ยครับ
อืม
พี่ชาก็ไม่กล้าหมอก็บอกว่า ถ้าจะผ่าไม่ไรก็มาผมได้อย่างเงี้ยครับ
คือเราก็เครียดด้วยว่าถ้าเราผ่าไปเรากังวลใช่ไหมคะเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้ว
ครับ ใช่ครับผม ใช่ผ่าไปกลัวจะเดินไม่ได้ยุ่งมันเห็นหลายงานแล้วครับผม
อืมแต่คุณหมอเองคุณหมอก็ยืนยันว่าถ้าผ่าแล้วก็ปลอดภัย
ที่ผ่านมา ยืนมัน ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่เราก็ยังมีความกังวลอยู่ในใจเพราะเราไม่เคยผ่าตัดหรือเปล่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ
จากอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น คุณสุชาติจึงไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอให้คุณสุชาติเลือกตัดสินใจว่าจะผ่าตัดหรือไม่ เพื่อรักษาอาการที่เป็นอยู่ คุณสุชาติจึงกลับมาตัดสินใจดูอีกครั้ง แต่เนื่องจากคุณสุชาติไม่อยากเสี่ยงกับการผ่าตัด จึงตัดสินใจลองรักษาตัวเองด้วยวิธีต่างๆดู จะเป็นวิธีใดบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ทางเลือกอย่างอื่นก็พี่ชาก็ แบบไปคลายเส้น กับหมอชาวบ้านหมอพื้นบ้านนวดบ้างอะไรบ้างกินยาบ้างเงี้ยยาตัวไหนที่ดีๆพี่ชาซื้อกินหมดเลย
นวด เป็นนวดใช่ไหม แล้วโอเคขึ้นไหมคะ
นวดคลายเส้นก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเงี้ยครับ
เคยลองทาน ยามาแล้วหลายตัว
ครับ หลายตัว
เครื่องดื่มอะไรที่เขาบอกว่าดีทานหมด
ครับ ดีทานหมดครับ
ทานเป็นประเภทไหนบ้างคะพี่สุชาติช่วยเล่า
ส่วนมากก็จะเป็น พวกนี้จะเป็นสมุนไพรนะครับผมนะเป็นยาพื้นเมืองอ่ะพวกนี้เป็นน้ำอ่ะเป็นขวดอะไรนะที่ พี่ชาติบอกอ่ะขวดหนึ่งสองขวด5,000ก็ยังมีเลยหมดเป็นแสนขึ้นนะครับ
เป็นแสนเลย
ครับมันผมไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนพูดกันปีๆนะครับนะโรคพวกนี้ครับ
คุณสุชาติได้ลองหาวิธีต่างๆมารักษาตัวเอง ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ หมดเงินไปมากมาย แต่ก็ไม่หายขาดค่ะ สุดท้ายคุณสุชาติก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ หันมาดูแลสุขภาพยิ่งขึ้น ด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดการทำงานหนัก ทานพืชผักผลไม้มากขึ้น อาการของคุณสุชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันต่อเลยค่ะ
คือมันจะโล่งอ่ะพูดง่ายๆครับมันจะโล่งมันเบาเนื้อเบาตัวขึ้น มันดีขึ้นเดินได้ปกติแล้วตอนนี้พี่ชาติก็ปกติหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็
ยังมีชาอยู่บ้างไหมคะ
แต่มีน้อยๆมี ปลายมือนะครับปลายมือนะ
ชาตลอดเวลาไหมคะพี่ชาติ
มันก็ถือว่า ตลอดเหมือนกันแต่มันไปไหนได้หมดอ่ะ
อืมตลอดแต่รู้สึกแล้วตลอดแต่น้อย
ครับ รู้สึกแต่มันคือว่า จิ้มดูแล้วมันคือมันรู้สึกว่า มันเหมือนปกติอะเมื่อก่อนนี่จิ้มแล้วมันเหมือนนิ้วใหญ่เลยนะ
อ๋อ
เหมือนคนในที่แบบเป็นด่างมาเลยอะ
ค่ะ
ไม่รู้สึกตัว
เหมือนนิ้วปูดๆแข็ง
จะจิ้มตรงนี้ก็ครับ ใช่ตรงนี้จิ้มแล้วก็คือรู้สึกเจ็บอะไรคือถือโอเคแล้วครับผม
ๆอืมจากตอนแรกไม่มีความรู้สึกตามปลายนิ้วเลย
โอ้ไม่มีแล้วครับ ครับ
เคยไปเดินเตะอะไรแล้วแบบเลือดไหลแต่ไม่รู้สึกไหมคะพี่
ใช่ครับผม
มีใช่ไหมคะตอนนั้นเป็นยังไงคะไปเดินเตะอะไร
มี ถือว่าหนักเลยอ่ะบางทีโดนมีดตรงเนี้ย เนี่ย โดนมีดจิ้มอย่างเงี้ยครับไม่รู้สึกเลยเลือดออกยังไม่รู้สึกเลยครับ
อืม
เหมือนมึนไปเลยเหมือนใน เหมือนเขาเรียกว่าฉีดยาชาไปเลยครับไม่รู้สึกเลย ไม่มีรู้สึกปวดแล้วไม่มีเจ็บครับ
แต่เลือดไหลหมดแล้ว
เลือดไหลแต่
แล้วตอนนี้อาการโดยรวมดีขึ้นแล้วทั้งมือทั้งเท้า
ดีแล้วครับผมเลือดดูเลยเลือดจะออกแดงหมดแล้วนะ
อืม
เมื่อก่อนๆไม่ใช่ ซีดๆด้วยนะ หน้าตาซีดหน้าตาหิวเลยไม่รู้
มีไหมคะมีคนทักไหมว่าเราเปลี่ยนไป
มีครับ มีครับ
เขาทักว่ายังไงคะ
เขาว่าโอ้ตอนนี้พี่ชาติอ้วนดีนี่
ค่ะ
ช่วงก่อนนี้มันซีดเหลืองไปหมดอะครับ
อืม
เขาบอกช่วงก่อนไม่เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนคนติด HIV เหมือนอะไรแล้วเขาพูดกันตามภาษาชาวบ้านใช่ป่ะครับแต่ตอนนี้พี่ชาติดีขึ้น ดีขึ้นอ้วนดีขึ้นแข็งแรงขึ้นน้ำหนักก็เพิ่ม
และการทำงานตอนนี้สะดวกสบาย
ปกติ สะดวกสบายครับ
ทำงานคล่องตัวขึ้นจากเดิมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
การดูแลสุขภาพถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ อย่างคุณสุชาติที่หันมาดูแลตัวเองจนกระทั่งมีร่างกายที่ดีขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะอย่าท้อแท้สิ้นหวังเชื่อว่าจะต้องกลับมามีสุขภาพที่ดีได้อีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะพฤติกรรมการกินก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องหันมาดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะและถ้าเกิดคิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็ไปตรวจสุขภาพน่าจะดีที่สุดนะคะจะได้แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีทางรายการของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณสุชาติให้มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นในเร็ววันด้วยค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะพูดถึงโรคที่เกิดกับคุณผู้หญิงบ้างนะคะหรือว่าโรคทางนรีเวชปัจจุบันก็มีแนวทางในการรักษามากมายนะคะเราจะได้รู้จักกับศูนย์นวัตกรรมนรีเวชกันมากขึ้นรวมทั้งแนวทางการรักษานี้เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากในยุคก่อนๆอย่างไรบ้างห้ามพลาดช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการอโรคา Life ทางช่อง Voice TV นะคะเช่นเคยช่วงนี้พูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆค่ะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเหมือนลิซ่านะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโรคที่เกิดกับคุณผู้หญิงเนี่ยมีมากมายนะคะแล้วก็แนวทางในการรักษาโรคทางนรีเวชในยุคปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วพูดคุยกันนะคะกับแพทย์หญิงจิงฉีหวังค่ะหัวหน้าศูนย์นวัตกรรมนรีเวชผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดส่องกล้องนะคะโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพูดถึงโรคผู้หญิงนะคะปัจจุบันก็เยอะจริงๆคุณหมอ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีคุณหมอเก่งๆหลายด้านหลายคนด้วยนะคะพูดถึง แนวทางการรักษาโรคผู้หญิงเหล่านี้ค่ะปัจจุบันมันก้าวหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วคะคุณหมอ
ค่ะ สิ่งที่มีเพิ่มเติมถ้าเทียบจากสมัยอดีตก็แน่นอนเรื่องของการรักษาด้วยยาต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
ที่เริ่มแตกต่างออกไป ไม่ว่าในเรื่องของผ่าตัดจากเมื่อก่อนแผลใหญ่ๆสักประมาณ
ค่ะ
20 เซนก็มาเริ่มเล็กลงไป 6 เซนก่อน และเรียกว่า
ค่ะ
mini lap แล้วก็พอเสร็จแล้วก็มาเรื่องของผ่าตัดส่องกล้อง จนสุดท้ายปัจจุบันมีผ่าตัดทางช่องคลอดโดยที่ไม่มีแผลและเรียกว่าผ่าตัดไร้แผล
ค่ะ อ๋อ ค่ะนั้นใครที่เคยกลัวเรื่องของการผ่าตัดนี่ยุคนี้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลักๆก็คือแผลเล็กเจ็บน้อยพักฟื้นเร็ว
ค่ะ ค่ะโอ้โหอันนี้รักษาโรคอะไรได้บ้างคะที่ว่าเป็นโรคทางนรีเวชของผู้หญิง
จริงๆแล้วผู้หญิงง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงคิดถึงอวัยวะยังไงอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ต้องมีช่องคลอดมีมดลูกมีรังไข
ช่องคลอดมดลูกปากมดลูก่รังไข่ทั้งหมดที่คิดถึงแล้วก็ต้องผ่าตัดไม่ว่าเป็นเรื่องก้อนเรื่องมะเร็งหรือว่าต่างๆสามารถผ่าตัดส่องกล้องได้หมด
ค่ะ ค่ะ โอ้โหสุดยอดนี่คือมีมานานยังคะคุณหมอแบบนี้ค่ะ
ผ่าตัดส่องกล้องจริงๆแล้วมีมามากกว่า 20 ปีแล้วในประเทศไทยในต่างประเทศนานกว่านี้อีกแต่ในไทยก็
ค่ะ ค่ะ
20 ปีแล้วอะค่ะแล้วก็เริ่มมีการวิวัฒนาการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดสมัยก่อนอาจจะบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ในรังไข่หรือในมดลูกต้องไม่เกินกี่เซนกี่เซนกี่เซนต้องเปิดหน้าท้อง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่มี limitation ผ่าตัดส่องกล้องได้หมด
ค่ะ เรียกว่าก็มาสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีมากในเรื่องของการผ่าตัดในบ้านเรานะคะเคสที่ว่าเคยยากในอดีตคุณหมอที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยพอมาเปลี่ยนแบบผ่าตัดส่องกล้องแล้วมีอย่างโรคอะไรบ้างนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาที่ทุกคนนึกออกก่อนอย่างเช่นว่า
ค่ะ
มะเร็งในมดลูกเยื่อบุโพรงมดลูกมะเร็งรังไข่ในระยะแรกๆมะเร็งปากมดลูกก็สามารถรักษาด้วยการผ่าตัดส่องกล้องได้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคก่อนที่จะไปถึงว่าวิธีแต่ละอย่างเนี่ยรักษายังไงนะคะเป็นการตัดชิ้นเนื้อหรือว่าทำยังไงคุณหมอเดี๋ยวนี้ปัจจุบันอย่างที่พญาไทที่นวมินทร์เองเนี่ยมีเป็นศูนย์นวัตกรรมนรีเวชเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้มีความพิเศษจากศูนย์นรีเวชอื่นๆยังไงอะคะคุณหมอ
ค่ะ คำว่านวัตกรรมนรีเวชหรือว่าเราใช้คำว่า Advanced Gynecologic Specialty Center AGSC
ค่ะ
ค่ะไม่ว่าเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกด้าน
ค่ะ
ไม่ว่าในเรื่องของหมอคือนารีเวชผ่าตัดส่องกล้องนารีเวชในเรื่องของมีบุตรยาก
ค่ะ อืม ค่ะ
นารีเวชในเรื่องของมะเร็งเช่นว่าก้อนส่วนใหญ่มันก็มีแนวโน้มเป็นมะเร็งแล้วก็สามารถเตรียมพร้อมเรื่องของผ่ามะเร็งได้
ค่ะ ค่ะ
จนมาถึงเรื่องของช่องคลอดหย่อนไอจามเล็บหรือว่ามดลูกหย่อนก็สามารถผ่าตัดส่องกล้องได้เช่นกัน
โอ้ ค่ะ โอ้เพื่อกระชับอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำได้หลายอย่างมากแล้วปกติจุดที่เขาจะทำเนี่ยคุณหมออยู่ตรงไหนอะคะ
เราหลักๆก็จะมีทั่วไปเลยจะมี4จุด
ค่ะ
จุดแรกใหญ่ที่สุดนะคะใหญ่ที่สุดจะอยู่ที่สะดือ
อืม
ก็แล้วแต่ว่ากล้องเนี่ยค่ะกล้องที่เราถ่ายเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะใช้กล้องกี่มิลจะมี5มิลกับ10มิล10มิลก็คือ1เซนนั้นแผลที่ใหญ่สุดแค่1เซน
ค่ะ ค่ะ อ๋อซึ่งตรงสะดือนี้เราจะใช้ผ่ากรณีเป็นโรคอะไรอะคะคุณหมอ
ที่สะดือ สะดือต้องใช้ทุกครั้งเพราะว่าเป็นกล้องอะค่ะเหมือนตา
อ๋อต้องเอาเข้าไปเป็นตาของคุณหมอ
ใช่เหมือนใช่ค่ะเป็นตาเพราะว่าคนนึงต้องถือกล้องแล้วก็หมอที่ทำการผ่าตัดก็จะดูผ่านจอแล้วก็ผ่าตัด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
conventional laparoscopy ก็คือเป็นการผ่าแบบหลายรูสมัยนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่เน้นเรื่องของความงามหรือว่าก้อนใหญ่มากอย่างนี้แล้วก็ใช้แผลรูเดียวได้อะไรว่า
ค่ะ
single port ก็คือเปิดรูเดียวประมาณไม่เกิน3เซนทางสะดือแล้วก็ผ่าตัดทุกอย่างออกทางสะดือ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายที่นวัตกรรมมากกว่านี้ก็คือทุกอย่างออกทางช่องคลอด ไม่ต้องเปิดแผลหน้าท้องผ่าตัดทุกอย่างออกทางช่องคลอดไม่ว่าเรื่องของมดลูกซีในรังไข่ก็ออกทางช่องคลอดเลย
อ๋อ ค่ะแล้วก็ต้องมีการวางยาสลบอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะวางยาสลบค่ะ
อ๋อแล้วก็ผ่าออกทางช่องคลอดได้เลย
ใช่ค่ะก็คือ ถึงใช้คำว่า advanced ก็คือเราสามารถทำในโรคยากๆด้วยแผลเล็กๆให้คนไข้พักฟื้นเร็วเจ็บน้อยกลับบ้านได้เร็ว
อืม ค่ะ ค่ะเคสที่หมอเคยเจอมาที่ว่ายากที่สุดสำหรับการผ่าแบบส่องกล้องนี่คุณหมอเป็นเคสแบบยังไงคะ
เคสที่ยากที่สุดเอาหมอแบ่งคำว่ามะเร็งกับไม่ใช่มะเร็งถ้าไม่ใช่มะเร็งก็มดลูกสัก1
ค่ะ
โลกว่าค่ะ
1 โลกว่า
ใช่ค่ะ
โหใหญ่แค่ไหนคะ
เนื้องอกในมดลูกสักโลกว่าค่ะ
ใหญ่แค่ไหนคุณหมอ 1โล
ใหญ่เท่ากับคนท้องสักประมาณเกือบ6 เดือน
โห
ก็คือทำก้อนได้ในหน้าท้องกิ้งไปกิ้งมาได้
แล้วมันไปอยู่ในไหนคะอยู่ในมดลูก
ก็อยู่ในมดลูกอะค่ะ
โอ้โหแทบจะแทนที่เนื้อมดลูกหมดเลยป่ะคะ
หมดเลยค่ะไม่เหลือละ
อ๋อเป็นเนื้องอก
ใช่ค่ะเป็นเนื้องอกในมดลูกโตขึ้นมาเท่ากับคนท้องสักเนี่ยค่ะคนท้องประมาณ 5-6 เดือน
ค่ะอย่างนี้ถ้าคนมาด้วยอาการแบบนี้คุณหมอแล้วมาที่ศูนย์นวัตกรรมนรีเวชนี่คือขั้นตอนมันจะยังไงคะคุณหมอ
ขั้นตอนจริงๆคนไข้ก็คือมาด้วยว่าคำก้อนในท้องเจอแล้วก็มีอาการปวดท้องเพราะเนื่องจากว่าก้อนอันนี้ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เขารู้สึกรบกวนชีวิตประจำวันเขาก็เลยมาปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำการรักษาผ่าตัดด้วยการผ่าตัดสองกล้อง
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็อยู่ที่โลกว่าๆประมาณโลสอง
โอ้
1 โลสอง
โหแล้วมันเอาออกมายังไงคุณหมอ
ออกมาทางช่องคลอดอะค่ะ
อืมก็คือเข้าไปผ่าเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะออกทางช่องคลอดอีกก้อนหนึ่งเคสยากๆในเรื่องของมะเร็งก็มีมะเร็งในรังไข่
อ๋อ ค่ะ
5 กิโล
โห
ค่ะ
นี่คือเราก็ต้องตัดเนื้อร้ายออกมาเหรอคะ
อันนี้ก็ด้วยกัน ใช่ค่ะตัดเนื้อร้ายแล้วต่อมน้ำเหลืองเอาผ้าคีริ้วออกตัดไส้ติ่งด้วยอะไรด้วยทั้งหมดอะค่ะเรื่องในเรื่องของมะเร็ง
ค่ะ โอ้โห
อีกอันหนึ่งที่ยากๆที่ภูมิใจเพิ่งทำไปก็คือมะเร็งในปากมดลูกอะค่ะ
ค่ะ คนเป็นเยอะนะคะคุณหมอ
มะเร็งปากมดลูกเป็นโรคที่ยากผ่าตัดหน้าท้องก็ยากแต่ว่าสามารถผ่าตัดสองกล้องได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะมะเร็งระยะไหนอะคุณหมอที่ยังสามารถผ่าตัดได้
มะเร็งทุกอย่างที่ในระยะแรกระยะหนึ่ง
ระยะแรกเท่านั้น
ใช่ค่ะทุกมะเร็ง
อืมคือถ้ามันลุกลามไปแล้วนี่ก็ต้องใช้วิธีอื่นใช่ไหมคะ
ก็เป็นขั้นตอนแล้วอะค่ะใช่ค่ะ
อืม
นั้นระยะหนึ่งสามารถผ่าตัดได้
คุณหมอคะและการผ่าตัดผ่านกล้องอย่างเงี้ยนะคะมีข้อจำกัดอะไรไหมคะอย่างที่เคยได้ยินว่าคนที่เคยผ่าคลอดมาใช่ไหมคะก็ทำไม่ได้อันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
ไม่จริงค่ะ
ค่ะ
สมัยก่อนจริงๆสมัยก่อนถ้าเกิดเขาจะจำกัดว่ามีพังผืดเยอะ
ค่ะ
เคยผ่าตัดมาก่อนทำให้มีพังผืดในช่องท้องเยอะเราจะไม่สามารถผ่าตัดสองกล้องได้หรือก้อนใหญ่ๆชนสะดือไม่สามารถผ่าตัดสองกล้องได้ตอนนี้ผ่าได้หมดไม่มีอะไรที่ผ่าไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ โอ้โหนี้ทำอะไรได้อีกบ้างเมื่อกี้คุณหมอบอกว่ามีทั้งพวกโรคต่างๆที่เรานึกถึงมีอะไรในผู้หญิงก็ทำได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำหมัน
ได้
แก้หมัน
เป็นหมันนี่ง่ายเลยได้
ใช้เวลานานแค่ไหนคุณหมอ
ถ้าทำหมันนี่หมอว่าไม่ถึง30 นาทีครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดว่าแก้หมันก็ขึ้นอยู่กับการเย็บขึ้นอยู่กับบางคนถ้าเกิดว่าหมันผูกเยอะหรือว่าตอนสมัยตอนที่เขาตัดไปเยอะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของของท่อรังไข่ที่เขาเหลืออยู่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะให้ความรู้คุณผู้ชมได้ไหมคะภาพรวมของแนวทางในการรักษาโรคทางนรีเวชในปัจจุบันที่ว่าก้าวล้ำไปมากค่ะตอนนี้มันได้รับความนิยมมากแค่ไหนคะคุณหมอ
ค่ะ ในต่างประเทศ 99% โรคทางนรีเวชจากผ่าตัดส่องกล้องทั้งหมดแม้กระทั่ง center ที่หมอ
ค่ะ อืม
train มาไม่มีผ่าตัดหน้าท้องเลยทุกโรคผ่าตัดส่องกล้อง
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นว่าไม่ได้จริงๆถึงเปลี่ยนเป็นหน้าท้องนั้นแนวทางในประเทศไทยปัจจุบันก็จะเริ่มตามเทรนด์เหมือนในอเมริกาหรือว่าในต่างประเทศทางญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอะไรพวกนี้ค่ะที่จะเริ่มให้ความสำคัญกับการผ่าตัดส่องกล้องเพราะเนื่องจากว่าคนไข้พักฟื้นเร็วแทนที่ระยะเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล7วัน3วัน2วันกลับบ้านได้นะคะแล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้น
ค่ะ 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 อืมค่ะปัจจุบันคุณหมอในบ้านเรามีความเชี่ยวชาญด้านนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
โอ้เยอะค่ะทำได้โรคยากๆได้เยอะมากเลยอะค่ะไม่ว่าทั้งในโรงพยาบาลศูนย์ของหมอศูนย์
ค่ะ ค่ะ
AGSC ตามโรงเรียนแพทย์ต่างๆหลายๆที่อะค่ะปัจจุบันในประเทศไทยหลายคนเยอะใช้คำว่าเยอะพอสมควรที่เรามีการตั้งสมาคม
ค่ะ ค่ะ
ชมรมผ่าตัดส่องกล้องขึ้นมาเพื่อมีการแชร์ความรู้มีการแชร์เทคนิคกันในการผ่าตัดในเลเวลยากขึ้นมีเทคนิคยากขึ้นหมอทุกคนมีการอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องมีไปเป็นฝึกอบรมอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมด้วยไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะมีค่ะมี
อืม
ไม่ว่าในเรื่องของเครื่องมือใหม่ๆพิเศษในเรื่องของการผ่าตัดในเรื่องของการเย็บการเอาเนื้องอกออกวิธีอะไรบ้างมีการมาแชร์ความรู้อัปเดตกันตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะก็สร้างความมั่นใจให้กับคุณผู้ชมนะคะที่ถ้าเกิดว่าต้องป่วยด้วยโรคต่างๆทางนรีเวชเนี่ยก็มั่นใจได้มากขึ้นแล้วนะคะคุณหมออยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมรายการอโรคา Life ของเราบ้างคะที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะที่อยากจะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพค่ะคุณหมอ
ก็จริงๆแล้วหมอไม่อยากพูดเหมือนคนอื่นว่าเอ้ยมีโรคค่อยมาตรวจอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคิดถึงเรื่องของการผ่าตัดอย่ากังวลอย่ากลัวสมัยนี้มีการผ่าตัดหลายแบบไม่ใช่เรื่องของเปิดหน้าท้องรับรองจะให้คำว่าเรื่องของพักฟื้นเร็วเจ็บน้อยแล้วก็อยากจะบอกผู้ชมทุกท่านว่าอย่ากลัวหมอสูอะค่ะ
นี่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้รับคำปรึกษาก็ลองแวะไปนะคะที่ศูนย์นวัตกรรมนรีเวชที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นี่ก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาคุณหมอด้วย
หลายท่านเลยใช่ค่ะมีเยอะค่ะ
นะคะ ที่ดูแลให้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงหญิงฉีหวังด้วยนะคะหัวหน้าศูนย์นวัตกรรมนรีเวชผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดส่องกล้องโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ที่ให้เกียรติกับรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
หมดเวลาของรายการอโรคา Life ทางช่อง Voice TV แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังร่วมกิจกรรมกับทางรายการได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของรายการอโรคา Life ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตราเจนีฟู้ดให้ประโยชน์ต่อร่างกายให้เจนีฟู้ดค่ะและขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากอลิสาด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ